สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Funova นะครับ และวันนี้เราอยู่กับ cardgame ที่มีชื่อว่า Pokemon TCG Pocket นะครับ
อ่ะ
และวันนี้เราจะจัด deck ใหม่ให้ดูกันนะครับ เป็น deck ที่ไม่น่าจะเข้ากันได้
ยังแต่เข้าได้แหละ
แต่ เรียกว่าทุกวันนี้เนี่ยเขากลายเป็นตัวที่สามารถอยู่ได้กับทุกคนแล้ว นะครับ
<laughs>
นั่นก็คือนิมเฟียของเรานี่เองนะครับ
นี่อย่าพาไปชม
และวันนี้เราจะเป็นนิมเฟียรวมร่างกับลิซาดอนนะครับ
ลิซาดอน แต่เรามีพ่วงตัวหนึ่งมา
เป็น booster นะครับ
บูเตอร์
ก็เรียกว่า deck นี้เป็น deck ที่ไม่ใส่ลิซาดอน ไม่ใส่ลิซาโด
เออไม่ใส่ลิซาโดเลย
ไม่ใส่ร่างกลางนะครับ ข้ามด้วยลูกอมอย่างเดียว ถ้าไม่มา
เท่านั้น
ก็ไม่ได้แปลงนะครับ
ก็แพ้
ไม่ได้แปลงก็แพ้ไปนะครับ
ก็แพ้ไป
แต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือเราอธิบายเลยเรามีฮิโตคังเงะ2ตัว booster ตัวหนึ่ง
อ่ะ
ลิซาดอน2นะครับ แล้วก็
บูเตอร์นี่คือเป็นบูเตอร์ตัวเล็กนะ
เวลากดขึ้นมากดขึ้นมาปุ๊บ
เดี๋ยวนะ ตัวนี้ปุ๊บอ่า
booster ตัวนี้นะครับใส่ 3G ตี 110 นะครับ แล้วก็ต้องทิ้ง Energy ไฟ 1 ลูกนะครับ เรียกว่าเป็นตัวที่แบบเราเอาตัวอันเนี้ยอะไรนะอีบุยตัวเล็กก็ติดจี้รอไปเรื่อยนะครับ
ทำท่าเหมือนติดไว้เฉยๆแหละ
ติดไว้งั้นแหละเผื่อ ไอ้นั่นมันไม่มาที
อืม
นะครับ แต่ถ้ามาเร็วก็ดีไปนะครับ
แต่ส่วนใหญ่เราเบสตัวนั้นแหละ
เราเบสเป็นอีตัวอย่างนี้เอ้ยเราเบสเป็นลิซาดอนนะครับตัวกดลิซาดอนต่อนะครับ ลิซาดอนนะครับใช้1จี้ตีปุ๊บติดจี้ไฟจาก
อืม
Energy Zone นะครับ3ใบให้กับลิซาดอน
อ่ะ
นะครับ แล้วพอติดใบพอติด1แล้วมันปุ๊บมาอีก 3มันก็จะเป็น
ใช่ เป็นสี่
4 แล้วก็ติดจากมือ turn หน้ามันก็จะเป็น5เม็ด
ก็เป็น
แล้วก็จะตี150ไปเรื่อยๆแบบไม่สนใจใคร ชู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 
ส่วนใหญ่แล้วโปเกมอนของ โปเกตเนี่ย105นี่ก็ถือว่าสุดยอดแห่งความแรงแล้ว
ถือว่าแรงแล้วเพราะว่าตัวเนี่ยใหญ่สุดเนี่ยก็อยู่ประมาณ108 109 นะครับ
ถูก
ประมาณนี้อ่ะไปกันต่อ
อ่ะ แล้วก็อ่ะ
ตัวของที่เหลือก็จะเป็น
ดินเฟีย
นิมเฟียก็จะเหมือนเดิมครับกดขึ้นมา ให้ดูสักหน่อยนิมเฟียเนี่ยเมื่อ
อ่ะ
EVO เนี่ยลงไปปึ้ง Happy Ribbon ครับ ความสุขของ ริบบิ้น
เออความสุขของริบบิ้น
นะครับ ก็คือลงมาปุ๊บจั่ว2แค่นั้นเลยนะครับอ่ะไปกันต่อ
อ่ะ
นะวันนี้ใส่2ใบอีบุย2ใบนะครับ
ปุ๊บ
ลูกบอล2 ใบ
สองใบลูกอมสองใบ
ลูกอม2 ใบ พระคุมใบหนึ่งนะครับ
ผ้าคลุม นี่ผ้าคลุม
ใบคุมนะครับบวก Giant Gate นะครับพระคุมใหญ่นะครับ
บวก20
บวก20นะครับ แล้วก็
นะอ่ะ
เหมือนเดิมครับ Professor นะครับใส่ทุก deck นะครับใส่2ใบจั่ว2นะครับนัสึเมะนะครับ ดึงมาตีทั้งหน่อย
โชก
จวนตีได้1ตัวมาครับ
มา
มาเนี่ยถ้าคนไม่มีเนี่ยผมแนะนำว่า ใส่ red card แทนก็ได้นะครับ แต่ว่ามาหกดุกว่านะครับ ถ้าว่า
ถูก
บางทีแล้วมันมีช่วงเวลาที่เราตามเนาะ
เออ
แล้วเรารีมือเขาเหลือใบเดียวอะไรเงี้ยโอ้โหอันนี้
ดุมาก
ดูสุดๆนะครับ
แล้วก็ลิเลีย
ลิเลียนะครับ ฮิว60ให้โปเกมอนที่เป็น stage 2นะครับก็คือลิซาดอนนั่นเองครับในที่นี้นะครับ
ใช่แล้ว อ่ะ
หมดและ20ใบนะครับ Energy อย่าเพิ่ง
อ่ะโอเค
Energy เนี่ยจริงๆนิมเฟียเนี่ยต้องใช้จี้จิตในการโจมตีแต่ว่าอันนี้เราไม่ใช้
เราไม่ได้จะเล่นนินเฟียเลย
ใช่เราเอามานิมเฟียมาเพื่อจั่วอย่างเดียวเพราะนั้นเราจะติดจี้ไฟล้วนๆนะครับไม่ติดอย่างอื่นเลย
อ่ะ
นะครับ
โอเค
ประมาณนี้นะครับ
อันนั้นก็เราลองไปเล่นกันเลยดีกว่า
ไปเลยครับไป
ชุบ
ผิดอันนะครับ
ผิด ขอโทษที มันต้องหน้านี้
ถูกต้องไปลุย แรงขึ้นซีซั่นใหม่แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้เล่นนะครับเริ่มเล่นได้เลยนะครับ
วอส และนี่ฉันแรงฉันจะลดไหมเนี่ย
คุณมั่นใจในเด็กคุณหรือเปล่า ลุย
ฉันพูดเลยได้ไหม
ไม่มี
ไม่ไม่ไม่มั่นใจนะ
อยู่แล้วเรื่องพงแพ้อะไรอ่ะเราคือสุดยอดแล้ว นะครับครั้งที่แล้ว
<laughs>
เล่นให้ดูแพ้3เกมติด
โห อะไรอ่ะมาสเตอร์บอลตั้งโอ้โหแน่น
แน่นเลยครับ
แล้วจะไปชนะยังไง
ปกติเราก็ไม่เอา deck นี้ไต่ rank อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นรอบนี้จะไต่ด้วย deck นี้ก็ไม่แปลกใจ เอาละครับเราเริ่มหลังนะครับ
ไม่ดีเลย
จริงๆ deck เราอยากเริ่มก่อนนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ
เราส่งอีบุยขึ้นไปก่อน
ขึ้นไปเลยครับแล้วก็ตัวข้างนี้ไว้ข้างหลังครับ
อ่า นี่เรา set board ประมาณนี้
ใช่แล้ว
แล้วฝั่งตรงข้ามหลุดชนะ
ได้แต้มฟรี
ไม่ใช่
ไม่ธรรมดาจริง
เขายังไอ้นี่อยู่อ่ะนะ
เขากลับมาแล้วครับเขา return แล้วเขา return แล้ว
เขากลับแล้วเขากลับมาแล้ว เอาตัวอะไร
เต็มอึ๊บ
โอ้โห อันนี้
แต่เขาแอบ return เรื่อย
นั่นน่ะสิ return บ่อยอะ
ไม่รู้เลยครับว่าเขาจะเล่นอะไรครับ
หลุดไหมหลุดไหม
หลุดได้แต้มฟรีนะครับขอแต้มฟรีทีนึงบอกว่านี่มึงทำคลิปกันนะจะมาขอแต้มฟรีอะไรเอาละครับ
<laughs> นั่นน่ะสิ
Professor Research ครับงานวิจัยศาสตราจารย์นะครับจั่ว2ครับแน่นๆครับ
ส่วนเรา
เอาแล้วเราก็เฮ้ย เราเก่งเนี่ย
คม
ติด
ติดที่ ติด
ไอ้นี่ดิอีบุยไม่เหรอ
ติด ติดนี่รอไปเลย
เอาเหรอเราไม่จั่วเหรอ
เออว่ะแล้วทำไมเราไม่จั่ว
นั่นน่ะสิอ่ะ
อ่ะคนละมือ
คนละเมอนะครับติดนี่รอไปเลย
เปล่าทุกทีฉันเล่น
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายังไงจะ
อ๋อ เล่นเด็กเบต้าไงเจ้า
โอ้โห meta tier 1เลยนะครับ ตอนที่เราเล่นเราก็รู้สึกว่ามันเก่งนะไอ
รู้เลย
deck ไอฝั่งตรงข้าม
ใช่ เรารู้สึกว่าเราเก่ง
แต่มันจะเก่งยังไงก็แล้วแต่สู้เราไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้าเราโตนะ
นิมเฟียถอย1ป่ะ
ใช่
โอเค ไม่ต้องห่วงครับตอนนี้นิมเฟียนะครับอยู่กับใครก็อร่อยนะครับ
แต่ถ้าไอ้กบตัวนั้นมันโตเนี่ยเราจะเริ่มเหนื่อยแล้ว
ใช่ นะครับ
ส่วนอันนี้มันค่อยๆติด
ติดจี้ไปปล่อยเข้าไป
ปล่อยเขาติดจี้ไปก่อน
เฮ้ยเอาหูลูกอมแน่นๆ
2 เม็ดเร็ว
โวไปเลยครับ
อ่าโตแล้วขอ เนี่ย
ขอลิซาดอนหน่อยครับ yes ลิซาดอนขึ้นมือฟึบ
วุบ
ฟึบไหนลิซาดอนไม่เป็นไรเรามี Professor อีกทีหนึ่ง
ขออีกที
ขออีกทีจั่วแน่นๆ เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
มาแล้
แล้วลูกอม
ว แปลงร่างนะครับ
กินนี่ฟันผุกันไปข้าง
ใครก็หยุดเราไม่ได้ทั้งนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยแล้วก็ถอยลงมาครับ
ใช่ติดจี้ถอยก่อน นี่ ตีทีไป
แล้วนี่ไปเลยครับลิซาดอนนะครับ
นี่เราติด
แล้วก็ติดพระคุมให้ลิซาดอนไปด้วยเป็นเลือด200ไปเลยครับ
ใช่เจนี่ตัวใหญ่ๆจะเอ็นเกรฟ
แล้วก็ไปกันเลยครับสโตก
ป่ะสโตก
ขอจี้หน่อย3ใบ นี่เรียบร้อยครับสวยงามครับ
นี่
ตอนนี้เนี่ย turn หน้าเราใช้ถ้าเราไม่โดนตีเราใช้มาเลยนะ
อุ๊ย
อุ้ยมันเป็นกบแล้ววะ
ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว
ไม่เป็นไรเรายังสู้ได้อยู่
ถ้าเขายังดึงนินเฟียเราเนี่ย เอา
อ้าว
แล้วเด็กแบบนี้มันใส่ได้ที่ไหนแล้ว
อะไรขอบเขตของการจัด deck มันก็ไม่แปลก แต่ Water Shuriken ครับ
แปะไว้ข้างหน้า เจ็บเยอะนะ
ต้องอดทน แต่ turn หน้าต้องโอ้แต่มันเหลือ3ใบเรารีไม่คุ้มแล้ว
ใช่รีเรารีไม่คุ้ม
ตาหน้าเนี่ยไอตัวเขาเรียกอะไรนะ
อืม
ไม่เอาไม่ใช้ ติดเลย
จีก่อน
แต่เราอยากได้ตัวเสริมมาข้างหลังแต่ไม่เป็นไรครับตีเลยเพราะว่าไอตัวนู้นจะตีได้103นะครับแล้วก็กบเนี่ยจะยิงเราได้20ก็จะเหลือ10พอดี
ไป อืมก็ต้องลอง
เพราะว่าถ้าเขาขึ้นมาเนี่ยแล้วเขาไม่มีบวก damage เนี่ย เราจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ใช่
นี่ครับโอ้โหเป็นไง
ตึงจริง
ตีแรงสุดๆเลยนะครับ
แต่ฉันกลัวมาก
กลัวอะไร
กลัวมันมีเนี่ยแหละ
มันจะบวก damage จากอะไร
อืม
เลสเหรอ
เลสนะ เลสอ่ะ
ถ้าได้เลสเราก็อ้าวนี่ยังไม่มีครับ
อ่ะ
เยี่ยมครับ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยครับนี่ตก meta tier 1ไปด้วย
อ้าวต้องดวงดีขนาดไหน
นะดวงที่ไหนเราจั่วไปตั้ง6 7 8ใบจะหมด deck แล้วนั่นน่ะ ดวงที่ไหนมาเกม2ดีกว่าครับ
อ่ะเกมสอง
เล่นให้เกมให้ดูเกมเดียวกลัวไม่เชื่อนะครับว่าเราแบบ deck เราไม่เก่ง
อ่าไป
กลัวแบบพี่คัดตามาหรือเปล่าครับพี่ก็เอาโชว์แต่ตาชนะแต่ครั้งที่แล้วเราก็โชว์ตาแพ้3อันเลยนะ
เออแพ้หมดเลย
ไม่มีชนะเลยสวิตรีเลย์เนี่ย
ก็สวิลีเลไง
รีเลย์จริง
ดีเลยเลยอันนั้นอ่ะ
ตายหมดรีเลย์ล่วงเป็นผักเลย
โอ
โอ้รู้ตัวอีกทีหนึ่งเสียแต้มกับจุย
้ย
มา
มา
เกมที่2ครับและเราเริ่ม
กูขอเริ่ม
หลังแรก
กูขอเริ่มก่อนไม่ได้เหรอ
อยากเริ่มก่อนนะครับแต่ว่าเริ่มหลังอีก
เอ้าไม่เริ่ม
วางตรงกลางสิตรงกลาง
ก็มันวางอย่างนี้โอ้ นั่นเด็กป๊อกเหมือนกันเลยนี่
อ้าว นี่มัน
พวกเด็กป๊อกว่ะ
ป๊อกป๊อกว่ะ
ใครป๊อกกว่ากันแต่ว่าถ้าเขาป๊อกเนี่ย
เราแพ้เลยนะ
เราแพ้เลย เอาเยอะเหรอ ทำไมช่วงนี้คนชอบเล่นเด็กป๊อกเหรอ
ไม่มีปัญหา มีปัญหาไหนเรามี Professor ขึ้นมือ2ใบเราถือว่าเราโชคดีแล้ว ถือว่าดีถือว่าดีนะครับ คือถ้าไม่ขึ้นอะไรเลยเนี่ยมันจะยากครับแต่ว่าพอขึ้นใบจั่วเนี่ยบางทีแล้วมันใบจั่วต่อใบจั่วใบจั่วต่อใบจั่วนะเพราะจริงๆแล้วอ่ะ deck ของ ที่มันผูกกับตัวของนิมเฟียเนี่ยมันเท่ากับว่าจะมีนิมเฟียจั่วได้4ใบถูกไหม
ใช่
Professor จั่วอีก 4ใบเป็น8นะ
ฮะ แกเห็นอะไรนั่นไหม
นั่นมันพวกเดียวกันเลยนี่
แต่มันมีแมว
มันคือใน meta เก่าครับ ลงไปก่อน แล้วก็ Professor สักทีหนึ่ง
อืม
ฮึบ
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 โอเคว่าอีกที เนี่ยจริงๆเรามีของที่แบบเรารีด deck ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เอายูวีวางไว้ แล้วก็
ขอ ตบทีหนึ่งก่อน
ตบ 30ใช่แล้ว
ขอต่อยทีหนึ่ง
คนตรงข้ามบอกขอต่อยเนี่ย20นะคนตรงข้ามบอกว่าต่อยมา20ใช่ไหมจะต่อยทีเดียวเลย50
เฮ้ยเศร้า
แต่ไม่รู้ว่าอันนี้นะเขาจะเพิ่มหมูเฮาหรือยังนะครับ
ไม่รู้
แต่นี่ครับมันคือ deck บล็อกเหมือนกันนะครับ
ไม่รู้
จริงๆอ่ะมันก็น่าเล่นนะไอเขาเรียกอะไรนะดิมเฟียคู่กับโอกาเอ็นอ่ะ
ก็น่าสนใจบอกแล้ว
แต่ว่าเพิร์นเราไม่มีกาโอกาเอ็นนะ
คือตอนเนี้ยนินเฟียก็คู่อะไรก็อร่อยหมดอะ
อุ้ยขึ้นเป็นแมวธรรมดา
เฮ้ย ยัง
เรามีสิทธิ์ลุ้นแล้วถ้าตาหน้าเราโตก่อนเราก็ลุ้นได้นะครับ
เราโตก่อนอะ ก็รุนได้นิดนึง
ใช่ครับ อุ้ย
เออ
40แต่ถ้าเราโตไม่ได้เนี่ยเราติดจี้ข้างหลังได้เลยนะครับ เอาอีบุยเบรกตัวออกมาให้ครบ ตัวแน่นๆ
จัว ขอลูกอม
ปุ๊บ
ไหน
ปุ๊บ
อ่า เราควรโตข้างล่างหรือโตข้างบนว่า
เดี๋ยวนะ เราโตข้างล่างดีกว่าแล้วถอยลงมา
เนาะ
ใช่
เพราะว่าเรายังมีโอกาส
ใช่เลยไปแปลงร่าง
ใช่ ไม่ใช่อะไรกลัวแบบถอยทะลุไปถึงข้างบนเลย อืม แปะไว้
แล้วก็ถอยลงมานะครับ ต้องติดไอ้นี่แหละต้องน่าจะต้องติดเพิ่มเลือดให้นะครับ ทางนู้นก็ตีแรงใช่ย่อย
ไปติดเลย ติดเลยดีไหม
ติดเลย
เออ
จริงๆไอเทมที่เป็นพวกของลับอะไรพวกนี้นะที่แบบเป็นแบบขาลับอ่ะมันก็ยากนิดนึงนะกับโปเกมอนไอเนี้ย
ใช่
โปเกมอน Pocket นะครับ
สโตกไปก่อน
เพราะว่ามีโอกาสที่จะโดนถอดหมดทั้งสนามเนี่ยแรงจัดนะครับ
นั่นน่ะสิ
พุทมานี่แรงจริงนะครับ
พูดมากเก่งเกินไป เออจุยแล้วจุยแล้วน่ากลัว
ประเด็นก็คือเขาอาจจะหนีวนไป เขาเรียกนะ ไปแปลงตัวหลังนะ
ก็มีเวล
เพราะว่าเนี่ยเห็นนะเขาเริ่มรู้แล้วถ้าเขาแปลงตัวข้างหน้าเนี่ยเขาอาจจะโดนน็อกได้เลย
อืม
ใช่เขาก็ตีเลยไงเพื่อต่อให้ฝั่งตัว ต่อไปของเขาไงแต่ว่าเราอ่ะก็ใช้ไอ้นี่เลย
อ่า เราไอ้นี่ก็
ลีเลียได้เลย
ชู
เพราะว่ามันคุ้มแล้วเพราะลิเลียฮิว60นะครับให้ stage 2ถูกป่ะเมื่อกี้เราโดนตีไป40นะครับก็ขาดทุน20ก็ไม่เป็นไรครับ
ใช่ ก็ ไม่เป็นไรนิดหน่อย
แล้วก็นี่เลยครับโจมตีต่อเนื่องครับ Steam
สตีมไปเลย
อาร์เทอร์อะไรนะ artillery
แอตเตอรี่มั้ง
steam ที่แปลว่าไอ้น้ำ
น่าจะใช่ จริงๆเราไม่ได้โตไอ้นี่เลยเนาะบูสเตอร์เราแต่ว่า
เราจะโตทำไมเรา booster นะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะเริ่มติดจี้ที่อีวุยไปเรื่อยๆนะครับ
ติดไปก่อน แต่ว่า
ใช่ครับเรียกว่าติดไปก่อน
แต่อดทนไว้นะดอน
อดทนไว้ ไซรัสครับดึงขึ้นมาตีครับ
อ้าว ทำไมทำอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราก็ไม่ได้โวตัวนั้นแล้ว นะครับแมวขยม
ไม่เป็นไร
จิ้งจกตาย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็จังหวะนี้เราก็รัวไปเรื่อยครับ105 105แต่ว่าเราก็ต้องติดจี้รอเพื่อให้ booster เราขึ้นไปตีได้ด้วยนะครับ
ใช่ แบบโอ้โห
และลูกอมมาทำไมตอนนี
ตอนนี้จิงจกกูตายไปแล้ว
้ อ้าวตีเลย
เออ
ตี
เสร็จกดสโตกอีกแล้ว
แพ้แม่งเลยกดสโตอีกรอบ
<laughs>
เอาครับจังหวะนี้ยังไงครับถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีเขาเรียกอะไรนะ ต่อให้เขามีลูกอมนะครับเขาก็ไม่น่าทันแล้ว เพราะว่าเขาก็ต้องสโตกก่อนเหมือนกันนะครับ
นั่นน่ะสิ ใช่ใครจะไปติดจี้ทัน ตายแล้ว
นี่ครับยอมแพ้ไปแล้ว
เฮ้ยเกมที่สองก็ชนะว่ะ
ไม่ธรรมดานะครับไม่มีนะครับคัดเคิร์ฟนะครับคลิปเคิร์ฟคัดชนอะไรไม่มีนะครับนี่
ไปเลยเกมที่สาม
ไปเลยเกมที่3
เขายังไม่ทันโตเป็นกับ
เป็นไงโอ้โห
เขายังไม่ทันโตโตเลย
เขายังไม่ทัน
โตอะไรก่อน
บอกแล้ว
หรือว่าหรือว่าเพราะว่าเขาเล่น โดยที่การแบบมันแย่งลูกอมกันเองอ่ะ
ใช่มันก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าจริงๆก็ไม่ควรนะ จัดเด็กที่แย่งลูกอมกันเองนะครับมันก็เลยทำให้ ตัวค่อนข้างเล่นยากนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเอามาคู่กับนินเฟียก็อร่อยแหละ
ก็ดูดีนะการที่เราเล่นร่างสองคู่ดิมเฟียหรือว่าคราวหน้าเราทำไหม
อืม อะไรอ่ะ
นะ
ทำทุกตัว
โซกาเลโอคู่ดิมเฟีย
ไม่ต้อง โอ้โห
โอ้ ลงไปหมดเลย
อะไรวะเนี่ย
เราเริ่มก่อนเริ่มหลังเมื่อกี้ลืมดู
เอาเยี่ยแมวอีกแล้ว
มาอีกแล้ว มาอีกแม่ชั่วโอ้เราเริ่มหลังแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะมันทำไม
ไม่คิดจะให้เราเริ่มก่อนบ้างเลย
นั่นน่ะสิอ่ะ
ไม่เป็นไรติดไปเลยผมไม่สน
ไม่ตีเลย
จั่วช่วยติดจี้ช่วยติดจี้อันข้างหน้า
จ้ะเข้าใจแล้ว เขาขอโทษ ปึ๊บ อ่ะ
โอ้โหมาครบ
โอ้ ครบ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 
ติดข้างหน้าติดหน้าติดหน้าแล้วจั่ว
ใช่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  จัวจัวจัว
นี่นะครับฝั่งตรงข้ามติดล็อกกี้เฮมเมนนะครับแต่เราไม่สนใจครับเพราะเรา collect ครับจั่วหนึ่ง
จูหนึ่ง
เอาแล้วครับ booster ขึ้นมือด้วย
อืม
ตาหน้าเราให้เขาติดจี้ไปเลยครับ
อ้าว
โอ้ เหมือนมันรู้ ลูกอม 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 หายชิบหายแล้ว เขามีแมวสองตัว
เขามีเมียสองตัวทำไงดี
เขาเอามากัดด้วย
โอ้ จะทำยังไงดีวะเนี่ย โอ้
เอา แต่เรากลับมาได้ครับลูกอมครับ
ลูกอม ลูกอมก่อนเลย
แปลงครับแปลงร่างก่อน เธอนี้เราไม่มีอะไรให้ใช้ว่ะเราถอยได้นี่ดีกว่าปา
ใช่ใช่เรา
เราถอยแล้วนะซึเมะดีกว่า
ได้เดี๋ยวเราวางที่ตกอย่างนี้ด้วย ปึ๊บไปโดดคอเล็กตลก
เรียบร้อย นัซึเมะดีกว่า
ใช่ใช่ใช่เนาะ
จังหวะอย่างนี้นะ ดึงเกมเข้าไปหน่อยครับ เพราะว่าตัวนู้นเขายังไม่ติดจี้ครับ
อย่า อย่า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 
แล้วก็สโตกเลยครับ
สโตก่อนอย่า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 
เสียหายนี่คือหนักเลยนะครับ
ใช่เราไม่ได้จั่วเนี่ย
ถือว่าดีอย่างนี้นะครับ
ยังรอดอยู่ นึกว่าจะต้องปิดพับเกมไปแล้ว
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย
มันมีทั้งหมวกหน้าหมวกหลังเลยวะ
ไม่ชอบใจเลยตรงหมวกหน้าหมวกหลังเนี่ย
เอาละครับ10ครับ เราไม่มีกูสมาด้วยนะเด็กนี้
อ่า
ไม่เป็นไรครับใส่ไอ้นี่เพิ่มไป
งึบ
นะแล้วก็ติดจี้แล้วก็เริ่มหวดดีกว่า เราจะโดนสะท้อนเธอละ20เนาะ
ไป ใช่
สนใจอยู่แล้วแล้วไปเลยสตีมอัทลลี่อัทิลลี่
ทิวลี่
ทิลลี่นะครับอร่อยเลย
2 ชิ้น2 บาทโอ๊ย
โอ้ย แต่ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
คือกาโอเอ็นเนี่ยมันจะต้องติดทั้งหมด3จี้เนาะเพราะงั้นเนี่ยตอนที่ตัวข้างหลังขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะต้องเสียเวลาติดจี้อีก1ลูกแต่ว่าเขาจะมีท่าที่โจมตีและติด
ใช่
burn ด้วยเอาแล้ว
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ถือว่าสูสีครับรอบนี้
เขามาแล้วว่ะ
ถือว่าดีโอ้โหมาเลยครับ
โอ้โห
เนี่ยท่าแรกมันจะโจมตีเนี่ยนะ50ป่ะหรือ30จะไม่ได้แล้ว
30แล้วติด burn
อ๋อ 30แล้วติด burn นะครับ
มันก็จะ burn มัน20มั้ง
ใช่ burn 20นะครับ
โอ้
เราก็ต้องทอยเหรียญนะว่าหายไม่หายนะครับ ซึ่งเราหายครับ
ถือว่าดี แต่ว่าตาหน้าเราน่าจะกระบองเท่งแล้วอุ๊ย
โอ้โหไม่ธรรมดา
ยังไม่บ้องเท่งว่ะ
แต่ว่าเขาตีแรงนะ
เออใช่
เขาตีเท่าไหร่นะลืมแล้วกดดูกับโอกาเอ็นก่อนก็ได้ครับ
ปุ๊บ
เขาจะตี80นะครับแล้วก็ถ้ามี damage วางอยู่บนตัวเนี่ยจะตีแรงขึ้นอีก60นะครับเป็น140ซึ่งเราก็ตายอยู่ดีนะครับติดไอ้ฮิโตคังเงะครับ แล้วก็ลุย
ไป
แต่ถ้าเราติดฮิโตคังเงะเนี่ยถ้าเกิดว่า turn หน้าเนี่ยถ้าเข้าตัวนี้ตีเราอ่ะเขาก็แพ้อยู่ดีนะ
อืม อ่าใช่
เพราะว่าเราก็จะเอาฮิโตคังเงะขึ้นไปตีสวน20นะครับ
<laughs>
สถานการณ์บีบคั้นฝั่งตรงข้ามมากครับไม่มีตัวอะไรบนบอร์ดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
ถึงขั้นยืนขึ้นเลย
เห็นไหม
ชิบหาย
เขาก็บีลี่เลียเหมือนกัน
นั่น
แต่เราอะเอาไงเนี่ย แอก เราจะ
แล้วเราไง
ใช่เราไง
เอาฮิโตคังเงะขึ้นไปเลยเราไม่มีทางเลือกแล้ว
ใช่ โอกิโดะดิ
จัว
ลิเลีย
เอาละครับ ไปที่ปุ่มเลยครับ
ไปแล้ว
เอาละครับยอมแพ้
ไป ไม่ไหวแล้ว
เขามีมือที่ดีกว่านะครับก็ประมาณนี้สำหรับ เด็ก
จริงๆอ่ะมือเราอ่ะดีแต่เราอ่ะดันโดน
ได้โดน red card
เลดการ์ด
ถ้าเมื่อกี้ไม่โดน red card นะมันก็จะแบบปึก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 ต่อไปได้เลยนะครับ
ใช่รัวๆ
ประมาณนี้นะ
โอ๊ยโดนลดนิดนึง
โอ้เจ็บปวด เอาละครับ
ไอดีของเราด้วยนะ
โอเคก็ใครที่ชอบคลิปในวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาตรงนี้เลยขอบคุณคร
เอานะครับ
ับ